ครับคลิปนี้ก็จะมาแสดงให้ดู รอบเครื่องยนต์นะครับ รถคันนี้เป็น Toyota อัลติส ปี 04 เครื่องยนต์ 1,600 ซีซี คันนี้ รถคันนี้วิ่งไปทั้งหมด 370,000 กว่าโลนะครับ ก็เข้ามาโอเวอร์ฮอลเครื่องท่อนบนนะครับ ก็มีการเปลี่ยนบ่าวาล์วเปลี่ยนไกด์วาล์วไปนะครับ แล้วก็ล้างลิ้นปีกผีเสื้อ ล้างมอเตอร์เดินเบานะครับ นี่ก็จะมาโชว์ว่า รอบเครื่อง ความนิ่งของรอบเครื่องนะครับ เดี๋ยวลองติดเครื่องดูนะครับ ครับนี่ติดเครื่องขึ้นมานะครับ เครื่องก็จะมีการโชก ขึ้นไปถึงประมาณ 1,200 2,200 รอบ แล้วก็ ลงมาเหลือประมาณ 900 รอบนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ติดเครื่องขณะที่ยังไม่ได้เปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดแอร์ดูนะครับ ตอนนี้เปิดแอร์แล้วนะครับ รอบเครื่องแทบจะไม่สวิงเลย นะครับ เดี๋ยวจะลองเพิ่มโหลดโดยการ เข้าตัว D นะครับ เข้าเกียร์ D รอบเครื่องก็จะสวิงอยู่ที่ประมาณ 900 รอบนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ อันนี้เข้าตัว N แล้วครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ